สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมตะกร้าเชือกมัดฟางลายดอกไม้ สีทองกับสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งเป็นตะกร้า ขนาดกลางนะคะ เป็นตะกร้าขนาดกลาง ถักมาแล้ว หนึ่งวันนะคะ โดยใช้เชือก วัดรอบ ใช้เชือกวัดจาก ปากถึงก้นตะกร้านี้นะคะ จะใช้วัดแบบนี้ สิบสามรอบ สิบสาม ประมาณนี้นะคะ ก็สลับ ทำ ตะขาบเสร็จเนาะ ก็มาสอด มัดปู มาสอดมัดปู หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัวแบบนี้ ปูตัวหนึ่งก็ใช้สี หนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็ใช้สีหนึ่ง ปูตัวหนึ่งก็จะเว้นช่อง เว้นช่อง แล้วแต่เราสานตะขาบที่ ตะขาบแน่นนะคะ ก็จะเว้นช่องหนึ่ง สีเหลือง แล้วก็เว้นช่องหนึ่ง แล้วก็มาผูก สอดตะขาบอีกสีน้ำเงินช่องหนึ่ง เว้นสลับกันนะคะ ซึ่ง ตะขาบตัวหนึ่งก็ใช้สองเส้น ก็มัดรอบตัวตะกร้านะคะ ก่อนจะสาน มัดปูเสร็จนะคะ ก็เริ่มสาน ทำเป็นลายดอกไม้ อันนี้ก็ทำไปได้ ประมาณหนึ่ง ก็จะมาสานให้ดูนะคะ ก็จะมาสานเริ่มลายดอกไม้ ให้ดูนะคะ ทำไปตรงช่วงไหนก็ได้นะคะทุกคน เราก็ดูใน YouTube นะคะ มาทำ ถ้าเราอยากได้ลายอยากได้สีอะไรนะคะ ถ้าคนที่เคยทำเป็นแล้วนะคะ ก็จะมองแป๊บเดียวก็จะเข้าใจ จะเข้าใจใน ในลายนะคะ ว่าจะวางขนาดไหน วางไป กี่เส้นกี่อะไรนะคะ ก็จะทำให้ดูสักสองสามเส้นนะคะทุกคน การที่จะสานตะกร้า ต้องใช้ขาหนีบ ขาหนีบตะกร้าให้มัน แข็งให้มันแน่นนะคะ เพื่อ ความสะดวก เนี่ยเราจะใช้ขา หัวเข่าหนีบ ตัวตะกร้านี่เขาหนึ่งนี่ก็ เขาหนึ่งตรงนี้หนีบตัวตะกร้าให้แน่น ก่อนนะคะ ถึงจะ ทำการสานได้ดีนะคะ แยกเส้น ก็แยกเส้นออกนะคะทุกคน คือเราวางมือไปนานนะคะ เส้นที่เรามัดปูมันจะคลายแล้วก็มาดึง ตัวปูเข้ามาใหม่นะคะ เราก็จะสังเกตนะคะว่าเราถึงลายไหนแล้วนะคะ ก็จะเริ่มดอกเหลือง เราก็จะทำพัน เป็นดอกสีเหลือง มันจะเป็นลายเฉียงขึ้นไป ลายเฉียงขึ้นไปแบบนี้นะคะ ก็จะทำเป็น ลายเฉียงนะคะทุกคน พันนะคะ เอาสีน้ำเงินเป็นแกนสลับ สีน้ำเงินเป็นแกนนะคะ พัน พันสอง รอบ จะใช้สีเหลือง อย่างนี้ แล้วทีนี้ก็จะพันให้ครบสี่เสา ใช้สีน้ำเงินเป็นเสานะคะ เป็นแกน ใช้สีเหลืองพัน ใช้สีเหลืองสองเส้นพันนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่เราถนัด ได้สองแล้วนะคะ ก็จะเอาสีน้ำเงินขึ้นมาข้างบน เป็นแกนแล้วก็ใช้สี เหลืองพันนะคะ ก็เดี๋ยวดูคลิปต่อไปค่ะ